หลายคณะนี่พึ่งตัวเองไม่ได้นะอันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะ ทำให้การตัดสินใจ ในระดับคณะเนี่ยไม่เป็นอิสระ คณะเนี่ยต้องพึ่งมหาวิทยาลัยนะฮะ ต้องพึ่งพาส่วนกลางอันนี้เนี่ยคณะเลยไม่เข้มแข็งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยโครงสร้างแบบนี้นะฮะส่วนกลางมีอำนาจมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นผู้จัดสรรทรัพยากร นะฮะเพราะฉะนั้นผมสังเกตดูนะฮะตอนผมเป็นอธิการเนี่ยถ้าคณะนะฮะคณะอย่างท่านอาจารย์จารุพรเนี่ยเขารวยๆเขาไม่สนผมนะฮะ เขาตัดสินอะไรเขาเองได้อะไรบอกอะไรนั้นแต่ว่าพวกคณะแต่ละคณะนี่อธิการไปนี่โอ้โหดูเอาใจน่าดูนะเพราะว่าต้องพึ่งส่วนกลางส่วนกลางมีอำนาจ มากนะฮะแต่ว่าเรื่องทรัพยากรเนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่า มันเป็นผลต่อมหาลัยในระยะยาวนะฮะเพราะว่า คืออันที่หนึ่งมหาลัยเราเนี่ยต้องเป็นการเป็นมหาลัยของประชาชนมหาลัยประชาชนก็หมายความว่าไม่ปิดโอกาสให้กับคนเนี่ย มาศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินทุนไม่พออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ รับคนจำนวนมาก โดยมันมีปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามาไม่ได้มากอันที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องกลยุทธ์เลยนะครับเพราะว่าระยะยาวผลต่อมหาลัยเนี่ยเราจะขาดครูที่ดีนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่านะฮะสถานการณ์ปัจจุบันนี้เรามีที่เขาบอกพูดกันมานานแล้ว chair professorship เนี่ยมีสักกี่คน นะครับนะฮะที่ซึ่งบางมหาลัยเขาก็มีนะฮะให้อาจารย์ดีๆอยู่เนี่ยซึ่งต่อไปนี่จะเป็นกลยุทธ์สำคัญนะครับสำหรับการแข่งขันก็อันนี้เป็นผมก็คิดว่ามองอดีตมาดูปัจจุบันคราวนี้มองในอนาคตนะฮะก็จริงๆท่านอาจารย์ นอนิตก็พูดมาแล้วผมก็เห็นด้วยกับท่านทั้งหมดเลยนะฮะ คือในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยไอ้เรื่องการ project ในอนาคตนี่ผม ก็ทำมาเยอะนะฮะชำนาญนะฮะ เศรษฐศาสตร์เขามีหลักเหมือนกันนะฮะว่า สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต เนี่ยจะเกิดขึ้นในอนาคต คือ ถ้านะฮะ ถ้าเวลาทำนายอนาคตเนี่ยให้ดูอดีตแล้วมันก็จะไปอนาคตนะหรือบางคนก็บอกว่า history repeat itself อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมเรียนด้วยกับอาจารย์นอนนี้เลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะมองธรรมศาสตร์ไปในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมคิดว่า ไอ้หลักอันนี้ใช้ไม่ได้ นะครับหลักอันนี้ใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ย ยุคนี้เราต้องเรียกว่าเป็นยุคการปฏิวัติระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้โดยผ่านระบบ ดิจิทัลนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับนะแล้วก็การศึกษาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่สุดในการกำหนดความก้าวหน้าของประเทศหรือไม่ในอนาคตเนี่ย นะสมัยก่อนเนี่ยเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรารู้นะฮะว่า production function นะครับ ผลผลิตขึ้นกับ แรงงานขึ้นกับทุน นะฮะ ปัจจุบันเนี่ย แรงงาน ทุนเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะฮะ สมัยเราดูหนังพระนเรศวรสมัยก่อนต้องยกทัพไปตีกันเพื่อไปเอาแรงงานมานะฮะต้องหาคนมาปัจจุบันนี้ท่านดูสิฮะค่าแรงต่างกันนิดเดียวนะฮะเพื่อจากประเทศเพื่อนบ้านนี่ไหลเข้ามาทันทีอัตโนมัติเลยเรื่องทุนเนี่ยดอกเบี้ยต่างกันนิดเดียวนะฮะเงินทุนก็ไหลมากระดิกไฟล์คอมพิวเตอร์ที่มาเพราะฉะนั้นทุนแรงงานไม่ใช่ปัญหานะฮะไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะเป็นตัวกำหนดความเจริญก้าวหน้าก็คือเรื่อง knowledge เรื่องความรู้เรื่อง information เรื่องข้อมูลเรื่องไอเดียเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าที่ไหนแล้วก็มีการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์เยอะเลยนะฮะเห็นเลยว่า ตัวมหาลัยเนี่ยทำความแตกต่างให้กับประเทศ นะฮะทำความแตกต่างให้กับ ความเจริญส่วนตัวนะฮะ คราวนี้มหาลัยเปลี่ยนไปยังไงนะฮะผมอยากจะก็พอพูดท่านแนวท่านอาจารย์นรนิตนะฮะคือนักเศรษฐศาสตร์ก็ต้องดูเรื่อง supply เรื่อง demand นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นผมจะดูมองในสองมุมเนี่ย ในแรกเรื่องแรกคือเรื่อง supply คือว่าเรื่องการจัดการศึกษามันเปลี่ยนไปยังไงนะฮะ ผมบอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนไปมากๆที่สุดคือเรื่องการปฏิวัติเทคโนโลยีทางการศึกษานะฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านไม่ทราบท่านเคยได้ยินไหมแต่ว่าท่านอธิการในวันเช้าผมอ่านรายงานท่านพยายามจะเน้นอันนี้เหมือนกันนะเรื่องปฏิวัติการศึกษานะครับปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าMOOC นะฮะ ภาษาไทยเรียกมุกนะฮะมาจาก Massively Open Online Course Massively Open Online Course แปลอย่างนี้นะฮะ Massively ก็แปลว่าจำนวนมากใช่ไหมฮะออนไลน์นี่Massively Open ก่อน Open นี่แปลว่าฟรีนะฮะ Open free O อีกตัวก็คือออนไลน์แล้วก็ C คือคอร์สคือคอร์สที่สามารถเรียน ได้คนเยอะๆแล้วก็เรียนฟรีด้วย เรียนฟรีด้วยนะฮะ เรียนฟรีเนี่ยจำนวนเยอะๆเนี่ยไม่ใช่100 คนนะฮะ เรียนที100,000 คนก็ได้ นะฮะขอให้ มีอินเทอร์เน็ตนะฮะเปิดเข้าฟรีใครเรียนไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วอันนี้ต่างกับ YouTube นะฮะ e-learning เรามีมานานแล้วอันนี้ต่าง YouTube เนี่ยท่านดูเข้าไปท่านฝ่ายเดียว แต่ไอ้ MOOC เนี่ยนะ MOOC เนี่ย ท่านสามารถมีปฏิสัมพันธ์นะฮะระหว่างท่านดูวิดีโอเนี่ย YouTube เนี่ย จะมีคำถามถามให้ท่านตลอดเวลาให้โต้ตอบ เราสามารถโพสต์ข้อความนะฮะ เข้าไป ได้นะฮะสามารถทำแบบฝึกหัดนะฮะสามารถ ร่วมสนทนากับเพื่อนนักศึกษาได้ แล้วก็อันนี้เนี่ยครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเสรีภาพของการศึกษาสมัยใหม่นะฮะแล้วก็ เรียนตามชอบใจแล้วก็นี่เมื่อกี้ตอบคำถามอาจารย์นรนิตเรียนเร็วขึ้นได้ เรียนเร็วขึ้นได้นะเพราะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเวลาท่านถ้าท่านขยันเนี่ยนะฮะท่านก็สามารถเรียนจบใน2 ปีได้ ผ่านไออันนี้นะฮะขอให้ส่งการบ้านสอบผ่าน พอเรียนเสร็จก็ได้แบชได้ เกียรติบัตรเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็บางมหาลัยเขาอนุญาตให้เรียนตามนี้นะฮะเอาไปเทียบโอนหน่วยกิตได้แล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญคือว่าอันนี้เนี่ยที่ดีมากๆนะครับ ก็คืออาจารย์เข้าไปดูนักศึกษาด้วยนะว่านักศึกษานี่เรียนรู้อะไรได้บ้าง นักศึกษานี่เปิดอ่านคอมพิวเตอร์ได้กี่ครั้ง เปิดทำการบ้านกี่ข้อดูได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ MOOC นี่เกิดขึ้นมากมายปัจจุบันนี้ก็มีมหาลัยที่ดังๆนะที่เขาเริ่มความจริงเริ่มอยู่ประมาณ 4-5 ปีนี่เองนะฮะไม่นานนี่เองนะฮะแต่โตเร็วมากก็อย่าง Udacity เป็นของมหาลัยสแตนฟอร์ดอันนี้เป็นคอร์สทางด้านพวกคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเรามีการนัดเจอกัน ในเมืองบ้างนะฮะให้เกียรติบัตรโอนหน่วยกิตแล้วก็ นะมีซอฟต์แวร์ตรวจการบ้านเสร็จ Coursera อันนี้ของมหาลัยสแตนฟอร์ดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขารวมอาจารย์ดังๆทั่วโลกเนี่ยมาสอน ปัจจุบันมีประมาณ 3,000 กว่าคอร์สแล้วนะฮะท่านเปิดเข้าไปดูได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แต่ว่าอันนี้มีการวันเริ่มต้นวันเรียนจบนะฮะมีต้องเริ่มเหมือนคลาสปกตินะฮะแล้วก็ เวลาตรวจการบ้านนี่อัตนัยก็ตรวจได้นะฮะไม่ได้ตรวจเฉพาะปรนัยนะฮะเขาจะใช้คน5คนนี้เข้ามาตรวจนะฮะ แล้วก็มีเกียรติบัตรออกให้อาจารย์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ edX นะครับจากอันนี้เป็น Harvard กับ MIT ร่วมกันนะฮะเนี่ยมีคุณอรพักก็น่าจะชินนะมาจาก MIT เนี่ยนะครับนะฮะก็ยังใหม่อยู่ อันนี้ยังใหม่อยู่ คราวนี้นักศึกษาเนี่ย ได้ประโยชน์แน่นอนคือเราได้การศึกษาคุณภาพจากอาจารย์ที่ดีๆนะครับ คราวนี้มหาลัยที่เขาเปิด ไอ้ MOOC เนี่ยเขาทำไมเขาเปิดฟรีเขาได้ประโยชน์อะไรไหมนะฮะอะไรคนอาจจะสงสัย ผมก็บอกว่าอย่างนี้นะฮะ คือ คนมาเรียนพวกนี้บางทีก็มีความประทับใจได้เรียนทางด้านนี้ก็อาจจะไปลงทะเบียนเรียนที่มหาลัยแห่งนี้นะฮะแล้วก็การที่ว่าจะเทียบโอนกิจเนี่ยเขาคิดเงิน หรือมีศูนย์การสอบแล้วคิดเงินนะฮะพวกนี้เนี่ยดำเนินการโดยใช้ venture capital มีคนลงทุน แล้วก็คิดว่าจะเป็นอนาคตของการศึกษา คราวนี้ไอ้ MOOC หรือ MOOC เนี่ยนะครับมันกระทบต่อการเรียนการสอนของมหาลัย ในโลกนี้อย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยถามว่ากระทบมากไหมผมก็ว่าก็ยังไม่มากยังไม่มาก แต่ว่า ผมเชื่อว่าภายใน 5 ปีนี้จะกระทบอย่างมากๆนะฮะวันนี้ผมว่าคนเข้าเรียน10,000คนเนี่ยจะมีคน เนื่องจากเป็นการเรียนด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะมีคนสำเร็จสัก 400-500 คน อาจจะไม่เยอะผมไม่ค่อยกลัวนะฮะแต่ว่าเราไม่แน่นะเพราะมันผสมผสานคือตอนนี้ในแง่นักเรียนเนี่ยนะฮะการเรียนแบบนี้มันเป็นยังไง คือนักเรียนนี่เขามีสิทธิ์ที่เลือกอาจารย์จากมหาลัยดังของโลกนะฮะแล้วเรียนฟรีไม่เสียเงิน ถามหน่อยนะฮะวันนี้เนี่ยผมได้เรียนผมเรียนโครงการอินเตอร์ของธรรมศาสตร์เนี่ยแต่วันนี้ผมสามารถฟังเลคเชอร์ ในหัวข้อเดียวกันจากอาจารย์จากมหาลัยฮาร์วาร์ด Nobel Prize lecture เนี่ยจะเลือกใครนะฮะ เพราะนั้นปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนเราเรียนการสอนไปหมดเลยนะฮะ เราจะไม่พึ่งอาจารย์คนเดียวหรือตำราเล่มเดียวนะครับ สมัยก่อนนู่นนะครับ เราเวลาอาจารย์นี่ยืดน่าดูนะฮะมาเรียนเข้ามาสอนต้องเลคเชอร์คนมาฟังเลคเชอร์แล้วก็บังคับให้เรียนตำราของอาจารย์มาถือมานะฮะปัจจุบันนี้เราเลือก material บางโมดูลดีๆเนี่ยก็เลือก material ของมหาลัยอื่นได้นะฮะของมหาลัยอื่นได้ ธรรมศาสตร์ก็อาจจะไปเรียนโมเดลจุฬาสอนดีกว่าใช้เรียนของจุฬาจุฬาก็เรียนของธรรมศาสตร์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไอ้ความสำคัญของอาจารย์ในเลคเชอร์เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปในแง่ที่สองนะฮะในความเป็น exclusive มหาลัยสมัยเก่าเนี่ย มีความภูมิใจว่าตัวเองเนี่ยเป็น exclusive มีคนเรียนเป็น elite university มีคนเรียน100 คน วิชารัฐศาสตร์เนี่ยเรียน100 คนเนี่ยผมเนี่ยเป็นสร้าง elite สังคมใหม่ แต่วันนะครับอธิการสมัยเก่าเวลาเจอกันคุยกันประชุมอธิการคุยกัน เนี่ยวิชาเนี่ยปีนี้ธรรมศาสตร์เนี่ยคณะรัฐศาสตร์คนสมัคร100 คนต่อหนึ่ง นะฮะจะคุยกันว่า คนไม่ได้เรียน 99 คนเป็นความภาคภูมิใจของอธิการ นะฮะว่าสามารถคนเอาคนไม่ได้เรียนนี่ก็เป็นความภูมิใจว่ามีคนสมัครเรียนเยอะแล้วไม่ได้เรียนนะฮะแต่วันนี้เนี่ยอธิการสมัยใหม่ต้องพูดกันใหม่แล้ว ไม่ใช่มาดูว่าคนไม่ได้เรียนมากเท่าไหร่เป็นความภูมิใจ เวลาวัดผลเนี่ยเพราะว่าแต่เทคโนโลยีนี่อย่างผมบอกว่ามันสามารถวัดผลจำนวนเรียนได้ คนเรียนว่าเรียนแล้วประสบความสำเร็จแค่ไหนได้ เพราะนั้นเนี่ยอธิการเวลาเจอกันต้องคุยนะฮะว่า คุณผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ได้มากน้อยแค่ไหน ผลิตได้จำนวนมากน้อยกว่ากัน นะฮะเพราะว่าคุณสามารถวัดผลการเรียนได้เลย นะฮะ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  คราวนี้อันนี้เนี่ยนะฮะ ทำให้รูปแบบการสอนครูบาอาจารย์เปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะนะครับนะฮะมหาลัยอาจจะไม่ต้องใช้อาจารย์ เลคเชอร์ด้วยตัวเองนะฮะแต่ว่าอาจารย์แต่ในคลาสยังต้องมีอยู่นะฮะท่านอาจารย์นอนิต ผมคิดว่ามา คลาสนี่ยังต้องมีอยู่ แต่ว่าลักษณะการมาคลาสนี่จะเปลี่ยนออกไป คือ ครูเนี่ยไม่ได้มาแค่เลคเชอร์อย่างเดียว อาจารย์เนี่ยจะต้องมาเป็น mentor มาให้คำปรึกษานะฮะมาเข้าไปมาเป็น coaching มาสอนหรือมารีวิว material อะไรต่างๆ ในชั้นนะฮะหรืออาจจะมา hand on experience มาทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้ไม่สามารถทางเรียนทางอินเทอร์เน็ตได้นะฮะหรือจะถกเถียงเชิงลึกคลาสก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเป็น facilitator อาจารย์ facilitator นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นไอเดียสำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะว่าจริงๆธรรมศาสตร์เนี่ยถ้าคุณหญิงนงเยาว์นะฮะท่านตอนนี้ตั้ง คณะ แพทย์ใช่ไหมฮะจะเรียนเป็น problem based นะคณะพาณิชย์ก็พยายามจะเรียน problem based อะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆเรา issues ต่างๆ เวลาเราไปในโลกความเป็นจริงเราไปทำงานเนี่ยเรา เช่นเราจะไปสร้าง เขื่อนหรือจัดการเรื่องน้ำเนี่ย มันไม่ได้บอกแล้วฮะอันนี้ว่าเป็นศาสตร์ต้องเศรษฐศาสตร์เท่านั้น เป็นวิศวะเท่านั้น จริง ๆ คนเนี่ยเขาไปจัดการเรื่องน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้มันมาทั้งหมดเลยฮะท่านต้องมีทั้ง ความเป็นนักสังคมวิทยามนุษยศาสตร์ มีความรู้เรื่อง engineer เป็นจัดการทั้งหมด เพราะนั้นเนี่ยนะครับ การที่มีระบบการเรียนแบบนี้เนี่ย ทำให้มหาลัยเนี่ย จัดไอ้พวก multidiscipline การเรียนแบบ multidiscipline การเรียนแบบที่อาศัยศาสตร์ต่างๆ ร่วมกันได้มาก บางมหาลัยนะฮะในเมืองนอกนะอย่างสมมติอย่างเรื่อง คณะวิศวะนะฮะมหาลัยโอลินนะฮะซึ่งเขาเก่งด้าน engineer เนี่ยแต่ว่าเขาอยากให้ engineer ของเขามีความรู้ทางธุรกิจ มีความรู้เกี่ยวกับด้าน liberal art เขาจัดคอร์สร่วมกันเลยนะฮะใช้อาจารย์ไม่ต้องมีอาจารย์ตัวเองด้วย เขาอาจารย์เขาจะเลคเชอร์เรื่อง engineer แต่เขาจะใช้จาก Babson College เนี่ยมาพูดเรื่องด้านธุรกิจให้วิศวะเขามีธุรกิจ แล้วก็ใช้ เรื่อง Wellesley College มาดูเรื่อง art อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ไอการศึกษาแบบ interdisciplinary ซึ่งเป็นประโยชน์นะผมคิดว่าคุณหญิงนงเยาว์ท่านมองไว้ไกลมากเลยนะเรื่อง problem based เนี่ยมันเป็นประโยชน์ แต่ว่าปัญหาของเราเนี่ยเรา train อาจารย์เราสอนใน graduate school เนี่ยเราสอนให้อาจารย์เนี่ยเป็น specialist เวลาเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยท่านเขียนลงลึกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเห็นด้วยกับท่านอธิการบดีเลยเมื่อเช้าอ่านรายงานประจำปีเนี่ยท่านบอกว่าอาจารย์มาใหม่นี่ท่านจัดสอนเรื่อง train เรื่องเทคโนโลยีการสอน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากเลยนะครับอาจารย์นะหรือแม้แต่ใน graduate school นะฮะ ใน มหาวิทยาลัยเลิกไปแล้วนะผมเป็นคนยกเลิกไปเองนะฮะ ยุบยุบเองแต่ว่าเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยต้องแยกเลยว่าใครในอนาคตเนี่ยอยากจะไปเป็น อาจารย์ผู้สอน อยากจะทำวิจัย ถ้าเป็นคนสอนเนี่ยคุณต้องเรียน learning theory คุณต้องเรียนเลยนะฮะ course design หรือการ evaluate student ให้เป็นยังไงเนี่ยนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี่นะครับผมเรียนนะว่า เป็นแค่เสริมนะไม่ได้ทดแทนการเรียนสมัยใหม่คอร์สนี่ยังมีอยู่นะฮะ คราวนี้ในด้าน นี่ผมพูดถึงในด้านการจัดการศึกษาด้าน supply คราวนี้ในด้าน demand นะฮะ demand คือใครฮะคือคนเรียนนั่นแหละ คนเรียนปัจจุบันนี่มัน มันจะเปลี่ยนไปมากความต้องการนักศึกษาเปลี่ยนไปมากเลยนะครับคือเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าใครในนี้มีนักเศรษฐศาสตร์ไม่ทราบเศรษฐศาสตร์มันมีทฤษฎีคลาสสิกอันหนึ่งเขาบอกว่า supply create its own demand นะครับมี supply แล้วก็จะมี demand อันนี้ถูกต้องเลย นะครับ อันนี้ถูกต้องเลยว่าภายใต้ระบบอันนี้ supply create demand เนื่องจากว่าเรามีระบบการศึกษาสมัยใหม่นะครับแบบนี้นะฮะซึ่งเรียน on demand ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ นักศึกษาปัจจุบันมีทางเลือกนะฮะนักศึกษามีทางเลือก นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ยเราจบอะไรมาเราอยากจะสอนอะไรก็ต้องนักศึกษาก็เรียนตามนั้นวันนี้เขามีทางเลือกแล้ว ซึ่งถูกต้องนะฮะผมคิดว่าอันนี้ วันนี้นักศึกษาเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเราพวกเราเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญนักศึกษาต้องตอบสนองนักศึกษาต้องบริการนักศึกษาเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์จะนึกจะสอนอะไรไม่ได้แล้วนะอาจารย์เนี่ยต้องตอบสนองความต้องการนักศึกษานะครับ คราวนี้ นะครับ อีกอย่างนึงเป็นเรื่องความต้องการนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันใช้หลักการตลาดจับได้เลยนะฮะเรื่องการศึกษาสมัยใหม่เนี่ย ตลาดผู้บริโภคเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์นรนิตเมื่อกี้พูดถึงมาก็ถูกต้องเลยนะฮะพอว่าเรารวยขึ้นเนี่ยเราจะเป็นอะไรสมัยก่อนเนี่ยยังเป็นสาวโรงงานอยู่ก็ไม่ได้ถือกระเป๋าอะไรใช่ไหมฮะพอเป็นคุณนายมาหน่อยนะครับก็อยากจะถือกระเป๋ามีกระเป๋าหิ้วดีๆหน่อยคราวนี้เกิดรวยขึ้นมาก็ต้องถือกระเป๋าหลุยถือกระเป๋าโค้ช อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะฮะ คนอยากจะลึกเพราะนั้นการศึกษาเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนมหาลัยมีก็เรียนวิชาพื้นๆแต่ยิ่งวันยิ่งวันเนี่ยทุกคนอยากจะเรียนลึกลงไปอยากจะเรียนอะไรสิ่งที่ในเน็ตอาจจะไม่มีหรืออะไรนี่นะฮะ คราวนี้ ตรงนี้เนี่ยผมฝากท่านอธิการ ต้องปฏิวัติปฏิรูป mentality ของผู้บริหารมหาวิทยาลัยด้วย อันนี้ถ้าจะตอบนะครับคือผมมีความรู้สึกว่า ผมเองด้วยฮะผมเองด้วยในอดีตนะครับคือมหาลัยคนที่ผู้บริหารมหาลัยส่วนหนักมี mentality เหมือนกันคือว่าเหมือนอยากจะเป็นผู้บริหารห้างสรรพสินค้านะฮะอยากจะมี all in one store ในร้านเนี่ยต้องมีทุกอย่างต้องมีทุกอย่างนะครับแต่ all in one store เนี่ยร้านทุกอย่างท่านเคยไปเมืองนอกนะท่านเคยเรียนอเมริกาไปร้านเซียเนี่ยเซียเป็นสรรพสินค้าใหญ่มาก แต่ของเซียเป็นไงฮะของเอเวอเรสต์ของแบรนด์แบรนด์แบรนด์ของ Specialized ไม่มี แต่ว่าที่ผมบอกว่าเราอยากผู้บริหารมหาลัยส่วนใหญ่เป็น all in one ก็เพราะว่าสังเกตนะฮะเวลาเราขอเปิดโปรแกรมใหม่ๆส่วนใหญ่ผู้บริหารมหาลัยเนี่ยไม่เคยมีใครปฏิเสธ เพราะว่า ผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยมีความคิดว่า มหาลัยมีเรียนสาขามากที่สุดเป็นผู้ชนะนะฮะ มาเป็นผู้ชนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ในระดับหนึ่งก็อาจจะจริงนะฮะ The Universal University คือในระดับหนึ่งนะฮะเพื่อเรียนวิจัยข้ามสาขา แต่ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ การที่เรามีทุกอย่างไปเนี่ย นะฮะมันก็กระจายไปเบี้ยหัวแตกนะครับผลตอบแทนเนี่ยมันในดีอาจจะเป็นลบกับมหาลัยก็ได้ เพราะว่าทำอะไรไม่ดีสักอย่าง นะฮะมีสินค้าแบรนด์เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามหาลัยเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะว่าเราอาจจะต้องพัฒนา area บางอย่างนะครับ ซึ่งอาจจะแคบนะฮะแต่ว่าถูกใจผู้บริโภคมากกว่า เวลาเราไปพารากอนเนี่ยเราก็อาจจะไปร้าน specialize นะร้านขายกระเป๋าโดยเฉพาะร้านขายเครื่องกอล์ฟโดยเฉพาะร้านขายมือถือโดยเฉพาะผู้ที่มัน specialization store เนี่ยนะครับนะฮะแต่ว่านะฮะแต่ตอบสนองแบบประทับใจเบ็ดเสร็จนะฮะ คราวนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยมหาลัยนี่เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยท่านสัมผัสแค่ไหนผมไม่ทราบนะครับวันนี้รู้สึกคนรุ่นใหม่ก็จะมีน้อย คนรุ่นใหม่เขาชอบอะไรครับปัจจุบันนี้ ท่านนึกไหมฮะ เขาชอบผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างเข้าด้วยกัน ท่านเคยรู้จักอาหารที่เขาเรียกว่าฟิวชั่นนะ ฟิวชั่นนะครับเดี๋ยวนี้เขาแนะนำมากร้านนี้เป็น fusion food กินอาหารไทยแต่จริงๆไม่เหมือนไม่เป็นไทย นะฮะกินอาหารไปร้านอาหารไทยเนี่ยมีร้านหนึ่งเนี่ยที่สาทรนะเป็นไปทำเชฟออสเตรเลียจะบอกชื่อนะแต่ว่าไปทำอาหารไทยแต่กินแล้วไม่เป็นไทย แต่ได้มิชลินสตาร์ได้ดาวมิชลินด้วยนะฮะ อันนี้การศึกษายังไงอย่างนั้นนะฮะปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาเขาต้องการทักษะหลากหลายที่จะปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจนะครับนะฮะสังคมนะฮะการศึกษา เพราะนั้นเนี่ยการศึกษาผมพูดมานานแล้ว มันต้องก้าวข้ามความเป็นคณะ ความเป็นภาควิชานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำยังไงให้เป็น multidiscipline ซึ่งผมคิดว่าธรรมศาสตร์ทางด้านความคิดทางด้านการเรียนนะครับให้นักศึกษาเนี่ยมีเรียกว่า intellectual fusion นะฮะ แล้วก็ สุดท้ายนะสิ่งที่นักศึกษาเขาต้องการมากอีกอันหนึ่งนะครับประเด็นสุดท้ายคือ ปัจจุบันเนี่ยเวลาถ้าท่านสัมผัสนักศึกษาเนี่ยนะฮะพอดีลูกผมได้เรียนมหาลัยนะครับผมก็รู้เลยนะครับแล้วผมก็สัมผัสกับนักศึกษาตลอดนะครับ คือ นักศึกษาเวลาเขาตัดสินใจเลือกเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาไม่ได้ตัดสินใจเรื่องวิชาการอย่างเดียว เรียนตามตรงนะมหาลัยปัจจุบันนี้มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะฮะเรื่องอะไรการสอนเอาวันนี้ผมสอนหลักเศรษฐศาสตร์ ผมว่าจุฬาธรรมศาสตร์เกษตร สอนไม่หนีกันหรอกฮะ เพราะว่าเรียนจากมหาลัยเมืองนอกเหมือนกันครูคนเดียวกันกลับไปสอนก็สอนเหมือนกัน วันนี้เนี่ยนอกจากวิชาการแล้วเนี่ย นักศึกษาเขาดูอะไรฮะ เขาสนใจตัดสินใจดูหนึ่งเรื่องความสะดวกสบายต่างๆนะฮะเอาการเดินทางไปก่อนนะครับ ตอนแรกๆตอนผมขยายไปรังสิตกบนเรื่องการเดินทางนะครับปัจจุบันนี้ก็จะดีขึ้นระยะยาวอีกหน่อยรถไฟฟ้าไปถึงนี่มหาลัยธรรมศาสตร์จะกลับเป็น commuter school ไปกาวเท่าจะกลับได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะอีกหน่อยเดินทางไม่มีปัญหา นักศึกษาเขาดูเสรีภาพ ในมหาลัย อันนี้ก็รู้กันเยอะ นี่ตรงไปตรงมานะครับ ก็ ผมเป็นอธิการอาจจะเป็นคนแรกนะครับเวลาประชุมอธิการบดีเขางงมาบอกว่าธรรมศาสตร์นี่ปล่อยให้นักศึกษาชายแต่งตัวเป็นหญิง นะผมมีอยู่จานเดียวนะที่อื่นเขาไม่มีนะผมสมัยก่อนผมเป็นอธิการเวลาประชุมอธิการเนี่ยแต่ท่านสมคิดไปไกลกว่าให้แต่งตัวเขารับปริญญาได้ด้วยนะฮะตอนหลังนี่นะฮะไปไกลกว่าผมไปเยอะนะครับ แต่อย่างนี้เนี่ยเชื่อไหมข้อมูลเนี่ยรู้กันหมดทั้งนักศึกษาคนเป็นนักกีฬาเขารู้เลยผมเป็นนักกีฬาเนี่ยผมต้องมาเรียนธรรมศาสตร์เพราะว่าธรรมศาสตร์มีสนามวิ่ง ที่ดีที่สุดอะไรต่างๆเหล่านี้มีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพข้อมูลเนี่ยกระจายในหมู่นักศึกษากระจายในหมู่อาจารย์มากแล้วแม้แต่เรื่องการไปเรียนต่อนะฮะความร่วมมือกับต่างประเทศไอ้ cooperative education การได้ไปฝึกงานการร่วมมือการเป็น test course อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาใช้ในการตัดสินใจ นะฮะ ในการที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำอะไรต้องคิดมากๆนะฮะ ปัจจุบันแนวโน้มที่อันหนึ่งก็คือว่าอย่างไอ้พวก Erasmus เนี่ยเป็นโครงการในยุโรปนะฮะ ของ 4,000 มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาร่วมกันเนี่ยเขา ให้นักศึกษาเนี่ยไปเรียน หนึ่ง semester หรือ1 ปีในมหาลัยอื่นของประเทศนะซึ่งอันนี้ผมก็เป็นแนวโน้มใหม่ของเรานะ ครับส่วนระยะยาวนะครับ มหาลัยเนี่ย นะครับมันก็ยังเป็นมหาลัยต่อให้โครงสร้างประชากรเปลี่ยนไปนะครับอนาคตเนี่ยคนอายุสูงขึ้น แล้วก็คนไอ้ lifelong education อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมหาลัยก็ต้องพยายามจะฟิตอันนี้ต่างๆเหล่านี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คิดว่าถ้าจะมีโอกาสผมจะพูดอีกนะฮะแต่ว่าคิดว่าเวลาผมควรแล้วผมคิดว่าในรอบแรกก็อยากจะพูดถึง อนาคตของธรรมศาสตร์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ นั่นก็เป็นพิมพ์เขียวของธรรมศาสตร์ เมื่ออายุครบ100 ปีผ่านมุมมองของอาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรเนี่ยนะครับ ผม ขมวดสั้นๆนะครับ อาจารย์นฤทธิ์ก็มีการย้อนกลับไปถึงปูมหลังตั้งแต่สมัยสถาปนาธรรมศาสตร์โดยท่านผู้ประสาทการอาจารย์ปรีดีเนี่ยนะครับ ในยุคก่อตั้งในยุคบุกเบิกนั้นธรรมศาสตร์นั้นเกิดขึ้นบนปณิธานของการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาของคนไทยนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่อยมานะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วก็ก้าวต่อไปสิ่งที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือ ท่านก็ให้คำวาดภาพเอาไว้เยอะมากนะครับบอกว่าจะต้องมีการปฏิวัติการศึกษาผ่านโลกของดิจิทัลนะครับต้องดึงเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ประโยชน์ในการศึกษาขณะเดียวกันอาจารย์นนิตก็มีการยกตัวอย่างโมดูลการศึกษาของมหาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกานะครับก็คือโฟกัสไปที่ Harvard Stanford แล้วก็ MIT นะครับตัวอย่างโมดูลหนึ่งที่ท่านอาจารย์ยกขึ้นมาก็คือ MOOC เนี่ยนะครับก็คือ Massively Open Online Course นะครับ โดยสรุปจากที่อาจารย์นฤทธิ์พูดเนี่ยนะครับ MOOC เนี่ยมันเหมือนกับเป็น Self e-learning นะครับก็คือเรียนผ่านระบบ e-learning ด้วย ตามอัธยาศัยของผู้ประสงค์จะเรียนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ interactive learning ด้วยนะครับก็สามารถจะสื่อสารสองทางกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็เป็นการเรียนแบบ on demand นะครับนี่ก็เป็นโมดูลของ MOOC ซึ่งอาจจะมีการประยุกต์มาใช้ในธรรมศาสตร์ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับแล้วนอกจากนั้นสิ่งที่อาจารย์ใน scenario ของอาจารย์นฤทธิ์ก็มองว่า เรื่องของ Exclusive Course นั้นคงจะเสื่อมมนต์ขลังลงไปนะครับแล้วก็เรื่องของการ sharing course นั้นจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยธรรมศาสตร์จัดคอร์สดีๆจุฬาอาจจะมา pool ด้วยศิลปากรอาจจะมา pool ด้วยพ่วงกันไปนะครับก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่อาจารย์นฤทธิ์มองไว้นะครับ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ยังพูดถึงเรื่องของบทบาทของอาจารย์ ในชั้นเรียนนะครับก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทจาก lecturer มาเป็น facilitator นะครับเป็นการกระตุ้นผู้เรียนนักศึกษาให้ คิดวิเคราะห์เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นมิติใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับในปีกของ demand side นั้นอาจารย์นรนิตก็มองถึงเรื่องของ ความประสงค์ของผู้เรียนนั้นก็จะเน้นเรื่องของ on demand เรื่องของ alternative learning แล้วก็ เหตุปัจจัยในการเลือกสถานที่เรียนนั้นผู้เรียนก็จะดูว่าไปมาสะดวกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีเสรีภาพในการเรียนการศึกษาแค่ไหนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนาตัวเองในด้านของหน้าที่การงานได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ว่า อาจารย์นฤทธิ์นั้นก็ละไว้ในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะต้องมีอยู่แล้วสำหรับธรรมศาสตร์นะครับนี่ก็เป็น scenario ของอาจารย์ นฤทธิ์นะครับและอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับที่อาจารย์พาดพิงไปถึงว่าร้านอาหารฟิวชั่นที่มีชื่อเสียงแถวแถวสาทรหลายๆท่าน อาจจะนึกออกนะครับผมเฉลยก็เลยก็แล้วกัน Blue Elephant <laughs> ไม่ใช่น้ำเหรอฮะร้านน้ำเหรอฮะอ๋อครับอ่าฮะร้านน้ำ อ่าฮะ ก็ได้มิชลินสตาร์นะครับครับทีนี้มา ถึงท่านอดีตอธิการคนที่อยู่ใกล้ ท่านอธิการคนปัจจุบันมากที่สุดนะครับ ก็คือท่านอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เนี่ยนะครับเราจะมาฟังมุมมองของท่านว่าใน scenario ของท่านนั้นมองว่าธรรมศาสตร์เมื่ออายุครบ100 ปี ในทัศนะของท่านมองยังไงนะครับท่านอาจจะมีการเปรียบเทียบย้อนกลับไปในอดีตในยุคที่ท่านเป็นอธิการบดีด้วยก็ได้นะครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับคุณศักดิ์ชัย ผู้มีเกียรติ ศิษย์เก่าผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรของธรรมศาสตร์เข้าใจว่าในห้องนี้ แต่ละคนจะอยู่ในสถานะหนึ่งสถานะใดที่ผมว่ามานี้ทั้งสิ้นนะครับ ผมอาจจะ ได้เปรียบท่านอาจารย์นรนิตอาจารย์นฤทธิ์บ้างตรงที่ท่านพิธีกรบอกว่าผมเพิ่งเป็นอดีตอธิการบดีเพิ่งผ่านไปไม่นานมานี้นะครับ อาจจะได้เปรียบมากกว่าตรงอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมากกว่าเพราะเป็นอดีตอธิการบดีคนเดียวที่ยังทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นคนประจำของมหาวิทยาลัยนะครับ วัยก็ได้เปรียบครับเพราะว่าท่านอาจารย์นรนิตนั้นท่านเป็นนักศึกษามานานมากแล้วตั้งแต่ 2503 นะครับท่านเรียนคณะรัฐศาสตร์ อาจารย์นฤทธิ์ เรียนเศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ปี 2516 ผมเป็นยุคหลัง 6 ตุลาครับความจริงรุ่นเดียวกับผู้ดำเนินการนี่นะครับผมเข้านิติศาสตร์เมื่อปี 2521 นะครับ ก็เลยยังอยู่อีกหลายปีทันที่อาจารย์นรนิต บอกเอาไว้ว่าให้รออยู่ดู100 ปีธรรมศาสตร์ด้วยนะครับยังเข้าใจว่าจะทันอยู่นะครับตั้งใจจะอยู่นานอย่างน้อยเท่ากับท่านอาจารย์นรนิตเนี่ยครับ ที่จริง ท่านอาจารย์ นรนิตอาจารย์นฤทธิ์แล้วก็ผมเป็นอธิการบดีต่อกันนะครับท่านอาจารย์ นรนิตเป็นอธิการบดีตั้งแต่ปี 44 จนถึงปี 51 อาจารย์นรนิตเป็นอธิการตั้งแต่ปี 34 จนถึงปี 37 แล้วก็เว้นปีหนึ่งนะอาจารย์ชันวิทย์เป็นอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ท่านอาจารย์นรนิตก็มาเป็นต่ออีก3 ปี และต่อจากนั้น พอปี 42 41 ต่อกับ 42 อาจารย์นฤทธิ์ก็มาเป็นอธิการบดีนะครับอยู่ 6 ปีจนถึงปี 47 ปี 47 ถึงปี 53 ผมเป็นอธิการบดี ตั้งแต่ ปลายปี 53 อาจารย์สมคิดก็มารับหน้าที่ต่อ นะครับก็ยังอยู่ใกล้กันมากนะครับเกือบจะต่อกันทั้งหมดเลยผมคงไม่กลับไปเล่าความหลังไกลเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์นรนิตเล่าถึงความหลังสมัยมทก.ที่อาจารย์ นฤทธิ์พูดถึงการก่อตั้งมหาวิทยาลัยในระยะแรกนะครับอยากจะ เล่าภาพไม่ไปไกลมากครับสัก10 ปีที่แล้วไม่ถึง20 ปีสมัยที่ผมมารับหน้าที่บริหารมหาลัยแล้วนี่ก็จะได้เกิดความต่อเนื่องเนื่องจากเวลามันต่อกันอย่างที่ว่า ในช่วงปี 47 ถึงปี 53 ที่ผมมารับหน้าที่บริหารมหา